สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ หลังจากมีการประกาศรับซื้อไฟฟ้าในโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก โดยให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ดำเนินการเปิดให้ผู้สนใจยื่นซองประมูลโครงการ ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 30 เมษายนนี้ มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเข้มงวดค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เปิดให้ยื่นซองเอกสารคำเสนอขอขายไฟฟ้าทางด้านเทคนิคและด้านราคา โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก โครงการนำร่อง 150 เมกะวัตต์ ที่อาคารคลับเฮาส์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ โดยมีมาตรการจัดเหลื่อมเวลาให้ผู้ประกอบการยื่นซองเอกสารคำเสนอขอขายไฟฟ้า จำกัดจำนวนผู้มายื่นต่อวันสูงสุดไว้ที่ 84 คนรวมถึงจัดให้มีการรักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันโควิด-19 โดย PEA ได้เปิดให้ผู้ยื่นเข้าเลือกวันและเวลามายื่นซองได้ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน เวลา 8:30 น.จนถึงวันที่ 29 เมษายนนี้ เวลา 23:59 น.ผ่านทางระบบ PPIM เพื่อมายื่นซองคำเสนอขอขายไฟฟ้าในวันที่ 27-30 เมษายน เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.พร้อมซองเอกสารด้านเทคนิคและด้านราคาที่มีใบปะหน้าซองซึ่งพิมพ์จากระบบ PPIM หรือสำเนาใบเสร็จการชำระเงินค่าหลักประกันการยื่นซองเอกสาร โดยมีผู้ชำระเงินค่าประกันซองแล้วรวมทั้งสิ้น 268 ราย ทั้งนี้หลังปิดรับยื่นซองเอกสารแล้ว PEA จะตรวจสอบเอกสารและแจ้งสิทธิ์ในรายที่เอกสารไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ให้มายื่นเอกสารเพิ่มเติมในวันที่ 7 พฤษภาคมทางอีเมลและยื่นเพิ่มเติมที่ PEA สำนักงานใหญ่ในวันที่ 13 14 และ 17 พฤษภาคม เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติด้านเทคนิคในวันที่ 21 พฤษภาคมผ่านทางเว็บไซต์ PPIM ผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติด้านเทคนิคสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้ภายใน 15 วันและแจ้งผลการอุทธรณ์ภายในวันที่ 7 กรกฎาคมจากนั้นจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการในวันที่ 15 กรกฎาคมและลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าภายใน 120 วันนับจากวันประกาศรายชื่อหรือภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 โดยคาดว่าจะสามารถจ่ายไฟเข้าระบบได้ภายในปี 2567
หลังจากที่ regulator ประกาศผลแล้วเนี่ยก็จะมีเวลาหลังจากนั้นอีก 4 เดือนคือ 120 วัน ที่จะให้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนในครั้งนี้เนี่ยมาทำสัญญากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งกะประมาณคร่าวๆก็น่าจะถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกา 2564 หลังจากนั้นก็ 3 ปีในการก่อสร้าง ทั้งก่อสร้างทั้งวางแผนในการที่จะปลูกพืชพลังงานนะครับก็มีเวลา 3 ปีนั่นก็ประมาณปลายปี 67 นะครับโรงไฟฟ้าชุมชนก็จะเริ่มจ่ายไฟเข้าสู่ระบบ โรงไฟฟ้าชุมชนทุกที่นะครับจะต้องทำ MOU เอาไว้กับชุมชนว่าจะให้ผลตอบแทนกับชุมชนในรูปอื่นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุข เรื่องการศึกษาหรือเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน นั้นชุมชนจะได้ประโยชน์เรื่องนี้ค่อนข้างมาก
รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังขอให้ทุกฝ่ายได้มั่นใจว่ากระบวนการยื่นเอกสารและการพิจารณาคุณสมบัติด้านเทคนิคของผู้เข้าร่วมโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเป็นไปด้วยความโปร่งใสเนื่องจากมีคณะกรรมการจากทั้ง 9 หน่วยงานอาทิ PEA สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกกพ.รวมถึงเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและผังเมืองและตัวแทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นต้นร่วมการพิจารณาด้วย
โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจะช่วยให้ชุมชนและเกษตรกรมีรายได้จากการขายเชื้อเพลิงให้แก่โรงไฟฟ้า เกิดการสร้างงานสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง และยังทำให้ประชาชนเข้าถึงพลังงานไฟฟ้าได้อย่างทั่วถึงในราคาที่เหมาะสมค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ